ครูเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมอยู่แล้ว อยู่ได้ก็เพราะเด็กกิจกรรม เชื่อไหม คือทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีความสนุกครูนี่ประทับใจมากที่นี่เขามีสโมสรนักศึกษา และมีชมรมพุทธชมรมชาวค่ายอะไรเงี้ยติดใจทำงานแก่แก่นักศึกษานะเด็กเรานี่ ทำไมคือใจเขาจิตสาธารณะตั้งแต่มาปุ๊บอ่ะมันก็ประทับใจใช่ไหมแล้วอยู่จนกระทั่งเกษียณอ่ะใช่ไหมมันก็มีเพียงแต่หกปีที่ไปเป็นผอ.ที่ที่อื่น แล้วก็กลับมาตายรังนะครูดีใจมากๆเลยนะสายสัมพันธ์เสียงเยี่ยมพ่อเนี่ยนะอย่าจางหายไป นะแล้วดูตัวอย่างจากพี่ๆนะวัฒนธรรมตรงนี้ขอให้มีอยู่ต่อไปและอย่าลืมว่า ไอ้ความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอมตะนะเราทำแล้วเราสบายใจนะก็ขอให้ศิษย์เก่าพนิพพนครนะ ที่กตัญญูต่อครู ต่อสถาบันเนี่ย นะสิ่งเหล่านี้ ช่วยได้เสมอนะที่จะยกตัวเองเนี่ยให้มีความสุขความเจริญต่อไป
สมาคมศิษย์เก่าพณิชยการพระนครนะครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนอาจารย์นะครับ ก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เป็นมิ่งขวัญของบรรดาชาวพณิชยการศิษย์เนี้ยพอทุกๆคนไปนานๆเลยนะครับผม
ค่ะค่ะก็ขอบใจมากนะ
ผมคิดถึงลูกศิษย์ทุกคนรักลูกศิษย์ทุกคน รักโรงเรียน ผมอยากจะให้คำอวยพรเนี่ยนะ พรเนี่ยถ้ารับไป ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ประโยชน์ ถ้าถ้าเขาให้ไปไม่จงไปทำนั่นนะนี่ทำนี่ให้ไปก็ จะเป็นประโยชน์ นะผมจะให้ อย่าไว้ใจตัวเองว่าจะไม่เสีย ถ้าทำได้ เจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาในโลกเนี่ย เกิดมาเพื่อให้ ให้ทั้งนั้นต้นไม้ให้ร่มเงา แผ่นดินให้ที่อาศัยคนเราให้อะไร ไม่ได้ให้ไม่จำเป็นต้องให้ถึงว่าให้น้ำใจก็ได้ให้อะไรก็ได้ นี่ทำให้เราอยู่กันได้
ใจกระไร
ใจคิด ใจผิดใจ ใจจะจางลางใจ หรือกระไรใจพี่ ใจจงมั่นมั่นใจไว้ให้ดีใจอย่าคิดใจอย่าหนีใจนี่ยังเป็นใจ ใจจะรำใจจะทำไปได้ใจจะ เลวไหลใจจะไม่รักจริงใจผู้ชายใจก็ไกลใจผู้หญิงใจผู้ชายใจจริงใจผู้หญิงก็จริงใจ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ใครอายุเท่าไหร่
ท่านน่ะท่านอายุเท่าไหร่
อีฉันล่ะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่รู้
หนึ่งร้อยสองปี
หนึ่งร้อยสองปีเหรอ
ใช่ค่ะ
อีฉันหนึ่งร้อยสองปีแล้วค่ะ นี่คนนี้ชื่ออะไร
อ่าชื่ออะไร
นันทวัน
อ๋อเป็นใครเป็นใคร
คะ
เป็นใครคนนี้
เป็นใครเป็นใคร
คือใคร
นั่นน่ะสิเป็นใคร
เป็นเป็นญาติอีฉันค่ะ
นี่บางครั้งนะคะถามว่าคนนี้ชื่ออะไร เอ๊ะนันทปีหรือนันทเดือนเออนันทปีหรือนันทเดือน ดีใจไหมลูกศิษย์มาเยอะๆเนี่ย
ดีใจค่ะดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจมากในโลก
อยากนั่งรถเที่ยวไหมคะ
ไม่อยากค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวจะไปมูลนิธิค่ะ
อ๋อ เชิญไปนะคะ ดิฉันไม่ไปด้วยนะคะ ดิฉันอยากนอนอยู่กับบ้านค่ะ
จากโครงการกตเวทิตาอาจารย์อาวุโสนะครับ
ค่ะ
ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
อยู่กับลูกศิษย์เป็นนานๆนะครับ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบปี
ค่ะขออยู่ดีมีสุขโชคดีมีลาภ แคล้วคลาดจากพยานตรายทั้งปวงนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่า
ก็นานแล้วอ่ะที่ไม่ได้เจอใคร มันอยู่ในภาวะที่เราต้องจำยอม จำยอมด้วยความเต็มใจ ขอให้มีความสุขความเจริญหมั่นสวดมนต์สวดพรเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเรา มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะสามพฤศจิกา จะไปหาครู พอรับรู้เหงาหงอยค่อยจางหาย ลูกหลานปรนนิบัติแสนสบายทั้งเช้าสายกินอยู่ดูละคร ทำหน้าที่ดูแลคนแก่แล้วไปกันแน่วไม่ได้จะพักผ่อน ต่างมีหน้าที่ ที่ตื่นเช้าเจ้ารีบจร ครูก็นั่งนอนเย็บผ้าไป ทราบข่าวจะไปเยี่ยมครู คิดถึงอยู่ซึมหมดหน้าสดใส รักพวกเจ้าห่วงใยไปทุกเรื่อง ศิษย์หมดเปลือง ครูสุขสมทวิน ศิษย์กตัญญูรู้คุณเป็นอาจิน นั้นเลิศศิลจุนโลกให้จำเริญ ขอกุศลผลบุญที่เธอทำ น้อมนำผู้คนให้สรรเสริญ จงพบวิถีทางสะดวกให้เธอเดิน ให้เพลิดเพลินผลกรรมที่ทำดี ด้วยรักจากอาจารย์ประมวล ดีค่ะโชคดี จำเริญจำเริญสุข ให้โควิดมันหนีกลับบ้านกลับช่องมันไป ไม่ยุ่งกับเรา
ห้าสองห้าก็สิบ
อย่างนี้ต้องเอาเลขเยอะๆ
เอาใหม่
สิบแปดที่สิบแปด
เอาใหม่
เอา
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด คูณสอง
คูณเลย
คูณสอง
คูณสองคูณสองคือบวกสิบแปดสิบแปด สามสิบหก คิดถึงถ้าเป็นเป็นเป็นของธรรมดาขอให้ลูกศิษย์ มีความสุขความเจริญ
ได้มาที่ก็ปี สองห้าหนึ่งสอง จนปัจจุบันนี้ก็เป็นครูพิเศษก็ใช้เวลาในการอยู่ที่นี่มาทั้งหมด ห้าสิบสอง ปีเต็มแล้วครับ ประทับใจหนึ่งสถานที่เป็นวังเก่าของเสด็จพ่อ อันที่สองคือประทับใจพวกครูบาอาจารย์ที่เป็นเพื่อนครูด้วยกัน ให้ความดูแลเราเป็นแบบกันเองมาก อันที่สามประทับใจพวก ลูกศิษย์ทั้งหลายที่ จบไปแล้วยังไม่ลืม พณิชยการพระนคร โรงเรียนเราเนี่ย ลูกศิษย์ต่างๆที่จบแล้ว เป็นคนดี มีความกตัญญูรักสถาบันมาก อย่างน้อยแล้วก็มีความสุข นะครับ ที่ เป็นครูแล้วนะครับ นะถึงจะไม่รวยเงินแต่รวยลูกศิษย์ นะครับนะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ให้ความเคารพเราตลอดชีวิตเรา เป็นครูลูกศิษย์ตลอดชีวิต และวันนี้ที่เราเจอกัน นะครับก็ถือว่าเป็นบุญที่เราสร้างกันมาขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับมีความสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัย นะครับ เห็นลูกศิษย์แล้ว มีความสุขยิ่งกว่าเห็นเงินครับ
ลาแล้ววังสน ของคนเคยอยู่ เมื่อเหลียวมองดูใจหดใจหู สั่นไหว สายลมผ่านมา จิตข้าพัดไกล ฝากรักอาลัยต้องจากทั้งใจ ไฟ ถึง